สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่2นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 6 มีนา 2563 เป็นวันที่อากาศดีมาก ตอนนี้ เป็นเวลาบ่าย 2:30นะคะ แขกอยู่ที่หน้าโรงเรียนนะคะ หน้าโรงเรียนวันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน จนตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะคะ ปล่อยๆนะคะ ปล่อยๆอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่2นะคะ แขกอยากฝึกหัดทำคลิปวิดีโอเนาะ เพราะว่าเรากำลังเข้าสู่คอร์สการทำสื่อออนไลน์ เราก็เลยจะพยายามฝึกการพูด มีคนรู้จักแขกบอกว่าทำไมไม่ทำเป็นวิดีโอ <laughs> แขกเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เราก็เลยพยายาม ลองทำสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ถนัด เอาสิ่งที่เราถนัดมาเปลี่ยนรูปแบบ แขกถนัดที่จะเขียนมากกว่า ถนัดที่จะเอามาเป็นในเรื่องของ บทความมากกว่า แต่ไม่ถนัด เชื่อไหมว่าแขกเคยชนะการเขียนเรียงความ อันดับหนึ่งเลยนะ แต่เราไม่สามารถที่จะพูด ให้ใครฟังแล้วมันเหมือนการเขียนได้ เราก็เลยอยากจะลองท้าทายตัวเองโดยการเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารออกมาเป็นทางคำพูดนะคะ ซึ่งมันต่างจากการเขียนคือมันต้องใช้สติและสมาธิแล้วก็ต้องอยู่คนเดียว เพราะว่าตอนที่แขกเขียนแขกก็ใช้สติสมาธิแล้วก็อยู่คนเดียวแล้วมันต้องบิ้วอ่ะ มันต้องบิ้วนะคะวันนี้แขกอยากจะพูดในเรื่องของ ตัวเองนี่แหละ คือคำว่าตัวตนนะคะคำว่าตัวตน วันนี้เรามาคุยคำว่าตัวตนกันนะคะ ตัวตนคืออะไร ตัวตนคืออะไรนะคะ บางคนบอกว่า ตัวตนคืออะไรวะ <laughs> ตัวตนคืออะไรวะ ตัวตนคืออะไรตัวตนมันก็คือถ้าเป็นนิยามของแขกนะ ตัวตนก็คือการเป็นตัวของตัวเอง แขกรู้สึกโชคดีที่แขกเกิดมา แล้วอยู่กับตัวเองมากพอมาก จนพอแหละ <laughs> จนจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นได้แล้วนะคะ คืออยู่กับตัวเองมากพอจนวันแต่งงานอ่ะ คุณพ่อบอกกับแฟนว่า อดทนมันหน่อยนะ เพราะมันเป็นคนอยู่กับคนไม่เป็น <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงเรารู้สึกแบบเห็นใจแฟนเรามากเลยที่ต้องอยู่กับเรา <laughs> แต่ก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเอง แต่สุดท้าย คนเรามันจะมี ความคิดเป็นของตัวเองนะคะมีความคิดเป็นของตัวเอง ตัวตนเราคือใครอ่ะ ตัวตนเราคืออะไรอ่ะ ทุกวันนี้เรามักจะถูกวัดระดับ ความสำเร็จด้วย มาตรฐานของสังคมที่ตั้งไว้แขกเชื่อว่าตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าสมัยที่เราใช้ชีวิตกันมาหลายร้อยพันปีละ เราจะถูก ให้เรียนแล้วก็ทำงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันนี้คือรูปแบบสำเร็จรูปนะคะ แต่พอมาอยู่ในยุคนี้มันไม่ใช่แล้ว มันเปลี่ยนแล้ว ยุคมันเปลี่ยนแล้ว คุณจะต้อง มันเป็นวิชาที่แขกว่าคิดว่ามันน่าจะเปิดนะ มันน่าจะเปิด ถ้ามีใครสักคนเปิดคนนั้นรวยอะ่ะ เราก็อยากจะเปิดนะ แต่เรา <laughs> เองก็ยังค้นหาคำสิ่งที่เราอยากจะทำแบบจริงๆกำลังค้นหามัน คิดว่ามันเจอแล้วแหละ แต่มันยังถ่ายทอดออกมาไม่ได้ เราก็เลยพยายามฝึก แต่คิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากกับยุคนี้ก็คือการเป็นตัวตน ซึ่งเด็กยุคปัจจุบันมีตัวตนมากขึ้น แต่เขาถูก fix ด้วย อารยธรรม ด้วยวัฒนธรรมที่เราสืบทอดต่อกันมาเนาะ คือต้องเรียนดี ต้องชนะ ต้องเป็นที่หนึ่ง ถึงจะเรียกว่า เหนือ อ่ะแต่ถ้าในมุมของยุคปัจจุบันนะคะแค่ในมุมของยุคปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ คนที่มีตัวตนไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เรียนเก่ง คนที่มีตัวตนไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เกิดมาพ่อรวย อะไรยังไง คนที่มีตัวตนคือคนที่เขา กล้าที่จะแสดงสิ่งที่เขาต้องการออกมา แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาถนัดออกมา แล้วก็เกิดประโยชน์ เกิด มูลค่าใน ยุคปัจจุบัน อันนี้คือในมุมของคำว่าตัวตนนะ ถ้าสมมุติเราเก่ง แขกเคยนั่งวิเคราะห์ว่าทำไมเวลาฉันเขียนคอนเทนต์ฉันเขียนได้ดีวะ แต่ทำไมเวลาฉันมาพูด เป็นคลิปวิดีโอฉันพูดไม่ได้วะ มันกลั่นไม่ได้อะแต่ถ้าพูดเสร็จแบบเนี้ย กลับไปนั่งคิดคิดได้นะ แต่พอเวลาเราตั้งหัวข้อแล้วเรามาพูด เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่อินวะทำไมมันไม่ออกมาแบบนั้นวะ หรือว่า feel มันไม่ได้หรือมันอะไรยังไง แต่พอลองคลิปแรกเมื่อวานแขกจะหัดไปเรื่อยๆ ดีไม่ดีไม่รู้ เราฝึกไปเรื่อยๆแขกคิดว่า มันต้องได้แหละ เราหัดลองเมื่อวานสิ่งที่มันทำให้เราไม่สามารถที่จะ เค้น inner ของเราออกมาได้มันก็คือสภาพบรรยากาศ แล้วก็ แขกสนใจภายนอกเกินไป คือระแวงที่จะมีคนเรียก ระแวงที่จะมีใครมาหา ระแวงที่จะ ต้องทำอะไรหรือเปล่า ใครจะต้องการอะไรจากเราหรือเปล่า อย่างเงี้ย คือเวลาที่เราทำคอนเทนต์หรือว่าเราเขียนหรือว่าเราพูดมันต้องอยู่คนเดียวอะ่ะ มันจะต้องไม่มีสิ่งรบกวน มันจะต้องไม่มีใครมารบกวนเราเอาง่ายๆ พอเรารู้สึกว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ปัญหาของฉันก็คือสภาพแวดล้อม ปัญหาของฉันก็คือการสนใจสิ่งอื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันจะทำได้ก็คือไปหาเลที่มัน มันไม่ ผู้คนที่ไม่รู้จักฉันอาจจะมีผู้คนนะแต่เขาไม่รู้จักฉันเวลาฉันทำอะไรฉันจะต้องไม่สนใจอ่ะไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตฉันอะไรประมาณนั้นวันนี้เราก็เลยมาเอาสถานที่อยู่หน้าโรงเรียนของลูกชายเรานะคะซึ่งไม่มีใครรู้จักเราเราก็อัดคลิปวิดีโออยู่ในรถนี่แหละ <laughs> คำว่าตัวตนนะคะแขกอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญคำว่าตัวตนนะคะตัวตนทุกคนมี แขกเชื่อว่า DNA ของทุกคนมันไม่เหมือนกันซึ่งการที่คนประสบความสำเร็จเมื่อสมัยก่อนเขาเรียกว่า คนที่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหรือว่าคนที่ success ในชีวิต ส่วนใหญ่ จะอยู่ในหน้าของหนังสือนะคะหนังสือคนประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าแต่ก่อนวิวัฒนาการในเรื่องของการ ใช้เสียงมันไม่ค่อยมีเนาะมันไม่มีแหละไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่มันต้องเขียนนะมันต้องเขียนแล้วก็ตีพิมพ์ออกมามันถึงเรียกว่า หนังสือเกี่ยวกับแรงบันดาลใจอะไรพวกนี้นะคะซึ่งแขกเชื่อว่าเด็กยุคปัจจุบัน มันไกลเกินที่จะไปเสพ สิ่งเหล่านั้นแต่สิ่งที่ใกล้ตัวเขาคนที่สำเร็จคนที่ success ในโลกของเขาในโลกปัจจุบันในโลกที่เขาเป็นอยู่มีเยอะมากถ้าเปิด YouTube ขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นแบบหลายคนถ้าเปิดหน้าเพจหน้า Facebook ขึ้นไปเราจะเห็นหลายคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำคลิปไวรัลสั้นๆให้แรงบันดาลใจคนอะไรประมาณเนี้ย คือแขกมองว่าคนประสบความสำเร็จในยุคนี้มันเขาสัมผัสได้และมีตัวตนและยังมีลมหายใจอยู่แขกเชื่อว่า มันจะเป็นแรงบันดาลใจแบบขั้นเทพให้เขาได้เลยนะ มันจะเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีให้เขาเลยตอนนี้แขกกำลังจะส่งลูกไปเรียนเกี่ยวกับการทำสื่อออนไลน์ กับ คนหนึ่งที่แขกมีความรู้สึกว่าแขกชอบนะแขกชอบเด็กคนเนี้ยแล้วแขกมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เป็นเด็กที่มีมุมมองมีวิสัยทัศน์โอ้ยเขาเรียกอะไร มีวิธีการคิดที่ทำให้ชีวิตเขาไปต่อ ที่จริงเขาทำมาหากินด้วยการใช้ ด้วยการค้นหาคำตอบจาก ตัวตนข้างในของเรา เชื่อไหมว่าเขาสามารถที่จะมีรายได้เยอะแยะมากมายจากการที่เขานั่งตอบคำถามหรือว่าพูดถึงสิ่งที่มนุษย์ เจอแต่ไม่สามารถค้นหาคำตอบได้มันก็คือ ตัวตนของเรานี่แหละทุกคนจะมีข้างในของตัวเองก็คือมีจิตวิญญาณมีความรู้สึกมีความต้องการเป็นของตัวเองแต่หลายคน ที่ บางคนเป็นโรคซึมเศร้าเพราะ เอาคนอื่นมามีอิทธิพลกับชีวิตตัวเองมากเกินไปบางคน ผูกคอตายเพราะ คิดเยอะกับ ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไปมันเลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะแสดงตัวตนของเขาออกไปได้ก็เลยหนีปัญหาโดยการผูกคอตายอะไรเงี้ยแต่คิดว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากนะคะมันเป็นปัญหาใหญ่มากเมื่อไหร่ที่เราไม่กล้าแสดงความรู้สึกความต้องการความเป็นตัวของเราออกไป กลัวเรากลัวว่าสังคมจะไม่ยอมรับเรากลัวว่าสังคมจะไม่เคารพในการ เป็นของเราเราก็เลยไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ทำในสิ่ง ที่เราต้องการ แต่ เรารู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่เรากำลังทำมันจะเกิดประโยชน์มหาศาล กับเราในอนาคต หรือเปล่า แค่อยากให้ทุกคน ลองค้นหาความรู้สึกของตัวเองว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอยากทำอะไร ฉันสามารถทำอะไรได้ดีกว่าณปัจจุบันบ้างฉันสามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่าที่ฉันทำอยู่ตอนนี้บ้างฉันสามารถที่จะ ปรับ ตัวเองแล้วพัฒนาให้มันเกิดมูลค่าอะไรบ้าง อะไรได้บ้างนะคะแขกเชื่อว่าหลายคนที่อยากทำธุรกิจตอนนี้มันมีธุรกิจเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ซึ่ง บางธุรกิจเป็นธุรกิจใหม่เลยที่ไม่ได้อยู่ในคอร์สการเรียนรั้วมหาลัยที่ไม่ได้อยู่ในคอร์สการสอบ แต่เขากลับประสบความสำเร็จ สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วสามารถมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำได้มันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรแต่มันกลายมาเป็นการทำงานในยุคของออนไลน์มันกลายเป็นเรื่องที่ มันไม่น่าจะเป็นอาชีพแต่มันเป็นอาชีพนะคะหลายๆคนอยากจะทำ แต่จะทำยังไงอ่ะแขกอยากจะบอกว่า เอาเท่าที่เราประสบมาก็คือให้เราเริ่มต้นจากการฝึก ค่อยๆฝึกนะคะตอนแรกที่แขกไลฟ์สดนะตอนแรกที่แขกไลฟ์สด ช่วงที่เราขายของออนไลน์ช่วงนั้นเราไลฟ์สดเรารู้สึกว่าเฮ้ย กูจะทำยังไงวะกับให้ตัวเองกล้าออกมาพูดนะคะทำยังไงให้ตัวเองกล้าออกมาพูด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ ทำยากมากแต่พอเราพูดฝึกไปบ่อยๆเราก็พูดได้เราก็พูดได้ไปเรื่อยๆนั่นแหละมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ขอให้เราได้ฝึกตัวเองนะคะแล้วก็ส่วนใครที่จะมาเป็นในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรการทำตัวเองคิดว่าตัวเองมีความชำนาญในเรื่องไหน อย่างเช่น ชำนาญในเรื่องของ ตอนนี้มาให้ความรู้ในเรื่องของ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นโรคชนิดหนึ่งสมมุตินะคะ ดูเห็นแขกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นโรคมะเร็งแล้วเขาก็จะมาพูดถึงวิธีการดูแลตัวเองอยู่ทุกๆวันจนเขา อาการดีขึ้นจากการเป็นมะเร็งแล้วผู้คนมากมายก็เข้าไป คนที่เป็นมะเร็งมากมายก็เข้าไปเพื่อที่จะ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ทำตามวิธีที่เขาบอก จนเขาสามารถที่จะขายผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้รักษาตัวเองที่เขาใช้ดูแลตัวเองได้ เยอะเยอะมาก อันนั้นมันคือวิธีการทำอาชีพบนหน้า Facebook ซึ่งไม่ได้เสียเงินสักบาทอ่ะ มันคือเอาในสิ่งที่เรามีแล้วก็ไปต่อมูลค่าการตลาดด้วยเครื่องมือที่เรามีแขกเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนมีก็คือมือถือ มีในมืออยู่แล้วก็คือมือถือทุกคนจะมีนะคะ อันดับที่2ก็คือก่อนที่เราจะไลฟ์สดแขกอยากให้ทุกคนเช็คก็คืออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก่อนที่เราจะหาตัวตนอะไรของตัวเองบนโลกออนไลน์นี่คือบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะต้องเช็คคืออุปกรณ์ ไม่ใช่อุปกรณ์อะไรก็เอาออกมาทำได้นะคะ อย่าคิดมักง่ายขนาดนั้น คือบางคนบอกว่ามีมือถือเนี่ยเอามาตั้งเลยแล้วก็ทำเลยบอกเลยว่ามันเชื่อเถอะ ถ้าภาพมันถ้า มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่ คุณต้องเช็คนิดนึงว่ามือถือของคุณมันคือสเปคไหนอะไรยังไงเหมาะกับการทำหรือเปล่า ถ้าคิดจะทำนะคะ ถ้าคิดจะทำให้อัปเดตในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีนิดนึง เพราะว่าเวลาเราทำอะไรมันจะได้คุ้ม มันจะได้คุ้ม เพราะสุดท้ายยังไงคุณก็ต้อง ถ้าเครื่องมือคุณไม่พร้อมคุณต้องเปลี่ยนอยู่ดีนะคะ สิ่งที่3ที่คุณจะต้องเช็คก็คือ เวลาที่เราอยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เขาเรียกว่า มันต้องมีหัวข้อในการอยากสร้างตัวเอง มันอาจจะไม่ได้ออกมา perfect ตั้งแต่ครั้งแรก อย่าไปคาดหวังนะคะ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่ามันจะออกมา perfect แต่ให้คุณคิดว่ามันคือการซ้อมมือในการทำงาน ซ้อมมือไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะชำนาญ จนกว่า อย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมมีคนมาดูฉันแค่2คน วันนี้ทำไมไม่มีคนมาดูฉันเลย อย่าไปคาดหวังค่ะ เพราะอะไรก็แล้วแต่เมื่อเราลงมือทำครั้งแรกมันจะไม่ได้ perfect เสมอไป แต่ถ้าเราทำไปจนชำนาญมันจะเกิดเป็นมืออาชีพเองนะคะ มันจะไปเกิดตอนไหนเราไม่รู้ บางคนฝึกไปเป็นปี 2 ปีถึงเกิดผลลัพธ์ มันถึงย้อนกลับมาเป็นเงินได้นะคะ ถ้าใครคิดอยากจะทำออนไลน์ หรือว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สิ่งที่คุณจะต้องยอมรับที่เขาไม่ค่อยไปบอกเราหรอก เวลาโค้ชเขาไปสอนน่ะ เขาไม่ค่อยมาบอกเราหรอกว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดผลลัพธ์ แต่แน่นอนว่าอย่างน้อยๆคือปี 2 ปีนะคะ ในการที่มันจะเกิดผลลัพธ์ ถ้าคุณเป็นคนที่เงินไม่ถึงนะ ถ้าคุณเป็นคนที่เงินถึงการตลาดถึง แล้วก็ คุณสามารถที่จะใช้เงินน่ะในการโปรโมตตัวเองได้เลย แต่แน่นอนว่ายังไงยังไงคุณก็ต้องมีฐานลูกค้าที่เสพคุณจริงๆ ที่เป็นฐานลูกค้าที่เขาเรียกอะไรนะ follow คุณจริงๆอยู่ดี มันต้องใช้เวลาในการสร้างฐานพวกนี้ เพราะว่ายุคปัจจุบันนี้มันเป็นยุคที่ใช้เงินในการทำการตลาดไม่ได้ละ ไม่ได้ซะทั้งหมด มันก็ได้อยู่ส่วนหนึ่งในการที่จะโปรโมท แต่มันเป็นยุคที่ คนที่มาติดตามที่มา follow คุณ คนที่มาเสพคุณอ่ะ มันต้องเป็นคนจริงอ่ะ มันจะต้องเป็นคน แต่ก่อนที่แขกเคยทำการตลาดมันจะเป็นการปั๊มไลค์แล้วก็คือการเขาเรียกว่าการโมเมเอาอะ อัพขึ้นมาเพื่อให้คนเชื่อถือ แต่ผลสุดท้ายแล้วการตลาดแบบนั้นมันไม่ work สุดท้ายแล้วมันก็ถูก แฉบนโลกของความจริงคือ บางคนมีคนกดไลค์เพจเป็นแสนเกิดจากการปั๊มไลค์ซึ่งคนติดตามจริงๆมีแค่คนในวงในของคุณไม่ถึง10คนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดผลลัพธ์คุณก็ตายคุณก็เจ๊งนะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคของของจริง มันเป็นยุคของเรื่องของ การสัมผัสกันจริงๆ มันจะต้องมีคนที่ติดตามคุณจริงๆ follow คุณจริงๆ ติดตามคุณจริงๆ แล้วก็ข้อมูลที่คุณให้การเป็นตัวของตัวเอง ของคุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกระจกหรือเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขามา follow คุณได้ ทำให้เขาสามารถ ได้ไอเดียจากสิ่งที่คุณกำลังสื่อออกไปให้เขาได้นะคะ อย่างตัวอย่างที่แขกยกไปคือคนที่ชำนาญในเรื่องของการเป็นมะเร็ง แล้วก็ดูแลตัวเองจนอาการดีขึ้น เขาก็ใช้เวลาเกือบปีถึง2ปีนะในการที่เขาจะเป็น ทำตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วก็อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ทำการตลาดจุดนี้สร้างตัวตนให้เกิดเป็นอาชีพให้เกิดเป็นเงิน มันจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งถ้าไปเรียนกับโค้ช เขาจะไม่มาบอกคุณหรอกว่าคุณต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เพราะถ้าบอกอย่างนั้นหมายความว่าคุณอาจจะไม่จ่ายเงินเข้าไปเรียนเขาก็ได้ เพราะมันไม่ได้เกิดผลลัพธ์ทันที โดยสัญชาตญาณของมนุษย์ต้องการผลลัพธ์ทันที ใจร้อนแล้วก็ ต้องการเดี๋ยวนี้ now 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 ซึ่งในโลกของความจริงมัน no มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยากมากที่คุณจะสร้างตัวตนแค่คุณโพสต์วันนี้แล้วจะดังเลย ขนาดบางคนร้องเพลงมาจน 2-3 ปี พอปีที่ 3 เพลงนั้นดังก็ดังไปเลยนะคะ เขาต้องใช้เวลาในการสร้างตัวเอง เพราะฉะนั้นเราอย่าคาดหวังว่าการสร้างตัวตนของเราครั้งแรกมันจะ perfect หรือช่วงระยะเวลาปี 2 ปีแรกมันจะ perfect บางคนอาจจะปีนึง โอเคปังเปี้ยง บางคนอาจจะ2 ปีให้เราค่อยๆทำมันใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆคิด ทำคลิปที่1ทำคลิปที่2เสร็จก็มานั่งดูตัวเอง นั่งดูตัวเองนั่งทบทวนนั่งหาข้อ อย่าไปดูคนอื่นแล้ววิจารณ์คนอื่นนะคะ นั่งดูคลิปตัวเองนี่แหละ แล้วก็หาอะไรที่มันอันนี้มันควรปรับอ่ะ อันนี้มันควรอะไร แล้วพรุ่งนี้ควรพูดอะไร มันจะเป็นของมันเอง มันจะเป็นไปโดยของมันเองอ่ะ ให้ลองนะคะ ลองทำคลิปวิดีโอ อะไรก็ได้ที่เธอที่ฉันมีความชำนาญ แล้วก็พูดออกไป มันจะเป็นประโยชน์ต่อคน คนเป็น 70 ล้านคนอ่ะ มันต้องมีสักกลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนเรา มันต้องมีสักกลุ่มหนึ่งที่ต้องการคำตอบ อะไรบางอย่างที่เรากำลังพูดนะคะ เราพยายามสื่อออกไปให้มันถึงเขาได้มากที่สุด ตอนนี้มันยังไม่ถึงเขาหรอก เพราะคลื่นของเรามันยังไม่แรงพอ เมื่อไหร่ที่คลื่นของเรามันสาดออกไปสาดออกไป เกิดการไลค์การแชร์เพิ่มมากขึ้น มันก็จะไปถึงคนอีก ในกลุ่มเดียวกันเวลาแชร์เขาจะเร็วมากนะคะ มันเป็นการตลาดที่ไม่ต้องเสียเงิน คือการคน follow จริง แต่มันจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เขาค่อนข้างที่จะอดทนแล้วก็มีวินัยในการทำจริงๆ แขกเคยทำอยู่ช่วงหนึ่งแล้วแขกก็หยุดไป ซึ่งนี่บอกเลยว่ามันเป็นนิสัยที่ไม่ควรเอาแบบอย่าง เพราะเราไม่มีวินัยในการทำ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่จริงแล้วอ่ะ ถ้าเรายังทำอยู่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เราน่าจะเดินไปได้ครึ่งทางแล้วนะ เราน่าจะเดินไปได้ครึ่งทาง แต่มันยังไม่สายค่ะ มันยังไม่สาย เราสามารถเริ่มต้นได้ใหม่ณวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้คิดแล้วทำเลย มันไม่ได้เสียหาย มันไม่ได้จ่ายตังค์ มันไม่ได้ลงทุน เราแค่กดโทรศัพท์ แล้วก็กดวิดีโอ แล้วก็อัดวิดีโอ แล้วก็เอาไปลงในเพจใน YouTube ในเพจของเราเท่านั้นเอง อย่าไปสนใจว่าพูดออกไปแล้วใครจะรู้สึกอะไรยังไง อย่าไปสนใจนะคะ อย่าไปสนใจว่าพูดออกไปแล้วใครจะรู้สึกอะไรยังไง อันนั้นมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราคือเราได้ฝึกตัวเอง เราได้พูดในสิ่งที่เราอยากพูดในสิ่งที่เราถนัด นะคะ อันนี้คือ อยากจะแบบอยากให้ทุกคนได้ลองฝึกนะคะ ได้ลองฝึก เพราะแขกจะมี นักเรียนหลายคนที่อยู่ในคอร์สออนไลน์ ส่วนใหญ่แขกจะสอนในลักษณะของ คือตัวต่อตัวเนาะ เราเคยสอนในคอร์สของการทำรูป แล้วก็การทำคอนเทนต์การทำภาพ ซึ่งมันยังไม่ละเอียดมากพอ ซึ่งช่วงนี้เราอยู่ที่ภาคอีสาน เรายังไม่มีโอกาสที่จะไปต่อคอร์สนั้น เดี๋ยวแขกจัดการทางนี้เสร็จ แล้วแขกจะกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง ที่ทำงานนะคะ ซึ่งแขกมองว่า เราต้องจริงจังกับมันแล้ว เพราะว่าโลกมันค่อนข้างที่จะไปไวกว่าที่เราคิด โลกไปไวกว่าที่เราคิด สิ่งที่เราจะทำได้ณตอนนี้ก็คือเราต้องเดินให้ไว ให้ไวทันสิ่งที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้ทุกคนที่ตั้งใจจะสร้างตัวตน ลองเขียนเป้าหมายตัวเองทุกวัน แล้วก็ลอง ทำ ในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ในทุกวันทุกวันแขกเชื่อว่า 100 วันมันจะเกิด 100 คลิป มันจะเกิด 100 ความชำนาญ มันจะเกิด 100 ความมั่นใจ แล้วมันจะเกิดผลลัพธ์แน่นอน 100%แขกก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ คนที่กำลังคิดว่าฉันกำลังอยากทำอะไรต้องการทำอะไรในยุคแบบนี้นะคะแขกก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน รวมถึงเป็นกำลังใจให้ตัวเองในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ ลั่นสัจจะว่าฉันจะมีวินัยในการทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เราเจอกันที่ความสำเร็จ วันนี้สวัสดีค่ะ